วิดีทัศน์ชุดคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด จัดทำขึ้นเพื่อสาธิตวิธีการสอนวิชาคณิตศาสตร์แก่คุณครูและผู้ปกครอง ด้วยความเชื่อมั่นว่า หากใช้เทคนิคการสอนที่เหมาะสม เด็กทุกคนก็สามารถเรียนและเข้าใจวิชาคณิตศาสตร์ได้ไม่ยาก วิดีทัศน์ชุดนี้ใช้แนวทางตามกระบวนการสอนแบบวันนี โดยรองศาสตราจารย์วันนีโสมประยูรซึ่งได้รับการยอมรับว่า เป็นเทคนิคการสอนที่ทำให้เด็กเข้าใจได้ดีที่สุดวิธีหนึ่ง ถึงแม้วิดีทัศน์ชุดนี้จะเป็นการจำลองการสอนในห้องเรียน แต่เพื่อให้เกิดความกระชับน่าติดตาม จึงไม่ได้สาธิตการสอนเต็มคาบเวลา แต่จะเน้นอย่างละเอียดเฉพาะวิธีการในขั้นตอนที่สำคัญซึ่งจะช่วยคุณครูและผู้ปกครอง สามารถอธิบายสิ่งที่ยากให้เข้าใจง่าย อันหนึ่ง เทคนิคการสอนในวิดีทัศน์นี้ เหมาะกับเด็กที่ไม่ถนัดวิชาคณิตศาสตร์ ดังนั้นในการสอนเด็กกลุ่มอื่น ๆ คุณครูและผู้ปกครองสามารถนำวิธีการสอนไปปรับใช้ตามความเหมาะสม นอกจากนี้ คู่มือการสอนที่แนบมา จะช่วยอธิบายรายละเอียดของแต่ละขั้นตอนของกระบวนการสอน รวมทั้งแนะนำเทคนิคการสอนอื่น ๆ ที่ไม่ได้รวมอยู่ในวิดีทัศน์นี้ ดังนั้นควรอ่านคู่มือก่อนชม เพื่อให้เข้าใจและสามารถใช้ประโยชน์จากวิดีทัศน์นี้ได้ดียิ่งขึ้น คณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า วิดีทัศน์ชุดนี้ นอกจากจะช่วยให้คุณครูและผู้ปกครอง สามารถสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้เด็กเข้าใจได้ง่ายแล้ว ยังอาจจะจุดประกายให้มีการพัฒนาเทคนิควิธีการสอนแบบใหม่ๆ ทั้งของวิชาคณิตศาสตร์และวิชาอื่นๆ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษาและการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต
สวัสดีค่ะ บทเรียนนี้เป็นการสอนเรื่องหลักเลขและค่าประจำหลักค่ะ หลักเลขและค่าประจำหลักเป็นบทเรียนที่สำคัญ เพราะหากนักเรียนเข้าใจไม่ถูกต้อง ก็จะไม่สามารถบวกหรือลบเลขตั้งแต่ 2 หลักขึ้นไปได้ เพราะนักเรียนจะเริ่มคำนวณโดยมักจะตั้งหลักเลขไม่ตรงกัน เรามาเข้าสู่กระบวนการสอนกันเลยนะคะ ในที่นี้เราจะไม่กล่าวถึงการสอนในขั้นนำและขั้นทบทวนนะคะ แต่คุณครูสามารถศึกษาและออกแบบวิธีการสอนจากตัวอย่างในเรื่องอื่น ๆ ที่ผ่านมาค่ะสำหรับการสอนนี้เราจะสอนหลักสิบและหลักหน่วยก่อนนะคะ โดยการสอนจะเริ่มจากการใช้ของจริงมาเป็นสื่อตามวิธีการสอนนี้ค่ะ
นักเรียนครับ วันนี้คุณครูจะมีเกมให้นักเรียนแข่งกันนะครับ คุณครูจะให้นักเรียนแข่งกันมัดหลอดกาแฟ โดยจะให้นับจำนวนมัดละ 10 หลอด แล้วก็จะให้นักเรียนนะครับ ใช้หนังยาง มัดให้เป็นมัด อย่างนี้นะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่า กลุ่มไหนจะมัดเสร็จก่อนกัน เดี๋ยวครูจะแจกเลยนะครับกลุ่มที่1กลุ่มที่2ครับ ตอนนี้ทุกคนพร้อมหรือยังครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ อ้าวเป็นอันว่ากลุ่มที่2เสร็จก่อนนะครับเพื่อนๆกลุ่มอื่นปรบมือให้เพื่อนกลุ่มที่2ด้วยครับ เอาละครับทีนี้นะครับคุณครูอยากจะขอตัวแทนนักเรียน10คนออกมาหน้าชั้นนะครับแล้วก็ถือหลอดกาแฟคนละ1มัดครับ ออกมาเลยครับ ตอนนี้เพื่อนๆของเราก็มีหลอดกาแฟอยู่คนละ1มัดซึ่ง1มัดมีจำนวนหลอดกาแฟเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตอนนี้นะครับคุณครูจะเพิ่มจำนวนหลอดกาแฟให้กับเพื่อนๆของเราอีกคนละจำนวนนะครับโดยเริ่มจากคนแรกคุณครูจะเพิ่มให้อีก1หลอด ถือดีๆนะครับคนที่2ครูจะเพิ่มให้อีก2หลอด คนที่3ก็ต้องเป็น3หลอดนะครับคนที่4ส่วนคนสุดท้ายนะครับคุณครูจะให้พิเศษเลย จะให้อีก1มัด ซึ่งจำนวน1มัดเนี่ยมีจำนวนกี่หลอดนะครับนักเรียน ถือไว้นะครับ ทีนี้เพื่อนๆนักเรียนที่อยู่หน้าชั้นของเราก็มีจำนวนหลอดกาแฟอยู่คนละจำนวนแล้วนะครับคนแรกมีจำนวนหลอดกาแฟเท่ากับ1มัดกับอีก1หลอดซึ่งเท่ากับจำนวน1 สิบกับ1หน่วย นะครับคนที่2มีจำนวนอยู่1มัดกับอีก2หลอด นั่นก็หมายถึงเท่ากับ1 สิบกับอีก2หน่วย คนที่3 1มัดกับอีก3หลอดเท่ากับ1 สิบกับอีก3หน่วย
เมื่อนักเรียนเรียนรู้จำนวนจากของจริงแล้ว ต่อไปให้แทนของจริงด้วยบัตรภาพ แล้วจึงให้นักเรียนเสียบบัตรภาพลงตามหลักเลขในกระเป๋าผนังค่ะ
ต่อไปนะครับคุณครูก็จะใช้บัตรภาพนะครับมาแทนที่หลอดกาแฟที่เพื่อนเราแต่ละคนถืออยู่นะครับคนแรก ถือหลอดกาแฟอยู่จำนวน1มัดกับอีก1หลอดนะครับคุณครูแทนด้วยภาพนี้ นี่มือนี้นะครับ ถือไว้แล้วก็อันนี้ ให้เพื่อนๆเห็นด้วยนะครับ คนที่2แทนด้วยภาพนี้ หันมาเอาหลอดวางเลย นี่อันนี้มือขวาครับอันนี้มือซ้ายหันไป ให้เพื่อนเห็นนะครับ คนที่3ภาพนี้นะครับ ดูนะ ถูกต้องอยู่มือไหนโชว์ให้เพื่อนเห็นด้วยคนที่4ครับเอามาเลย ตอนนี้นะครับคุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ย เอาบัตรภาพที่ได้รับ มาใส่ในกระเป๋าหลักเลขนะครับใส่ให้ถูกหลักด้วยนะครับ เริ่มทีละคนครับคนแรกมา อันไหนอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวครูช่วยใส่ และนี้ละครับตรงนี้นะครับนั่งที่ได้คนที่สองมา เร็ว ใส่ได้ไหมใส่ตรงไหนอันไหนใส่ตรงไหน ใส่ให้ถูก อีกอันหนึ่ง เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆในห้องดูนะครับ ดีครับนั่งที่ได้คนที่สามมาเลย ใส่อันไหนอันไหนอยู่ตรงไหนครับ อีกอันหนึ่ง คนที่สี่มา คนสุดท้ายมาครับใส่ให้ถูกนะ มียังไงมียังไง แล้วอีกอันล่ะครับ อีกรูปหนึ่งไว้ไหน
เสร็จแล้วให้คุณครูตรวจดูว่านักเรียนใส่บัตรภาพได้ตรงกับหลักเลขหรือไม่ แล้วจึงทบทวนจำนวนจากบัตรภาพตามหลักเลขพร้อมกับนักเรียนค่ะ
ตอนนี้เรามาดูที่กระเป๋าหลักเลขกันนะครับ จำนวนนี้1 สิบกับ1หน่วยเราอ่านเป็นจำนวนเลขได้ว่า11หรือ11นะครับจำนวนนี้1 สิบกับ2หน่วยเราอ่านเป็นจำนวนเลขได้ว่า12นะครับจำนวนที่3 1 สิบกับ3หน่วยเราอ่านเป็นจำนวนเลขได้ว่า13ทีนี้จำนวนสุดท้ายนะครับก็คือจำนวนที่2 สิบกับ0หน่วย เราอ่านเป็นจำนวนเลขได้ว่า2 สิบหรือ20
เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วเราจึงนำแท่นหลักเลขลูกคิดมาแทนบัตรภาพหลอดกาแฟและอธิบายให้นักเรียนฟังอีกครั้งค่ะ
ตอนนี้นะครับคุณครูก็มีลูกคิดสีแดงอยู่นะครับซึ่งลูกคิดสีแดง1ลูกมีค่าเท่ากับ1หน่วย เอาละครับใครจะอาสามาช่วยคุณครูเอาลูกคิดใส่ในหลักเลขได้บ้างครับมาเลยครับ แล้วเราจะต้องเอาใส่ไว้ในหลักอะไรครับนักเรียน ถูกต้องครับ เดี๋ยวใช้วสินใส่เลยนะครับแล้วเดี๋ยวพวกเราจะนับพร้อมๆกันไปนะครับใส่เลยครับ1ใส่ต่อไปเลยครับ5ใส่ไปเรื่อยๆ6 7ใส่อีก ตอนนี้เราก็ได้ลูกคิดในหลักหน่วย10ลูกแล้วนะครับเอาล่ะต่อไปนะครับคุณครูจะใช้ลูกคิดสีเขียว มาแทนที่ลูกคิดสีแดงจำนวน10ลูกอย่างนี้นะครับ เอาล่ะครับเด็กชายวศินเอาลูกคิดสีแดงออกจากหลักเลขครับ คุณครูจะถามว่าเราจะเอาลูกคิดสีเขียวใส่ไว้ในหลักไหนครับนักเรียน ดีมากครับใส่เลยครับ ตอนนี้นะครับนักเรียน จะเห็นว่าลูกคิดสีเขียว ได้แทนที่ลูกคิดสีแดงจำนวน10ลูกอย่างนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นลูกคิดสีเขียวจำนวน1ลูกนะครับมีค่าเท่ากับลูกคิดสีแดงจำนวน10ลูกอย่างนี้นะครับนักเรียน จากภาพหลอดกาแฟภาพนี้นะครับเราจะนำลูกคิดมาแทนที่แท่นหลักเลข ภาพหลอดกาแฟ1มัดมีค่าเท่ากับหลอดกาแฟ10หลอดมัดรวมกันอยู่นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ ลูกคิดสีเขียว1ลูกที่มีค่าเท่ากับ10หน่วย และนี่คือ10หน่วยในแท่นหลักเลขครับ ส่วนภาพหลอดกาแฟ1หลอดก็มีค่าเท่ากับ ลูกคิดสีแดง1ลูกอย่างนี้นะครับ ตอนนี้นะครับนักเรียน ที่แท่นหลักเลขของเราก็จะมีจำนวน11แล้วนะครับ
การใช้แท่นหลักเลขลูกคิดมาเป็นสื่อการสอนจะช่วยให้นักเรียนเห็นจำนวนเลขได้ง่ายขึ้นค่ะ เช่นจำนวน 11 ในแท่น นักเรียนจะเห็นว่ามีจำนวนลูกคิดในแต่ละหลัก 1 ลูกเท่ากัน แต่จะทราบว่าลูกคิดทั้ง2ลูกมีค่าไม่เท่ากัน คือลูก1มีค่าเท่ากับ 10 ส่วนอีกลูกหนึ่งมีค่าเท่ากับ 1 ซึ่งเมื่อคุณครูเชื่อมโยงแท่นหลักเลขลูกคิดไปสู่ตัวเลขแล้ว นักเรียนก็จะเข้าใจได้ว่าตัวเลข1ทั้ง2ตัวในเลข 11 นั้นมีค่าแตกต่างกันค่ะ คุณครูต้องให้นักเรียนออกมาลองปฏิบัติใส่ลูกคิดในแท่นหลักเลขอีกอย่างน้อย 4 จำนวนนะคะ เพื่อให้นักเรียนทุกคนในชั้นเรียนได้เรียนรู้และทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันค่ะ
เอาละครับตอนนี้ใครจะออกมาช่วยคุณครูทำจำนวน12ที่แท่นหลักเลขให้คุณครูได้บ้างครับอ้าวมาเลยครับเด็กหญิงอภัสริมาเลย12นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ถูกไหมครับถูกต้องนั่งที่ได้ ใครจะมาทำจำนวน13ให้คุณครูได้บ้างเอาละครับทีนี้ <coughs> มีใครจะออกมาทำจำนวนสุดท้ายให้คุณครูได้บ้างครับจำนวน20ครับนักเรียน ออกมาเลย เก่งมากครับนั่งที่ได้
ทั้งนี้ในแต่ละตัวอย่างคุณครูต้องเน้นด้วยนะคะว่าหลักเลขแต่ละหลักจะมีค่าประจำอยู่ เช่นเลข 3 อยู่ที่หลัก 10 ก็จะมีค่าเท่ากับ 30 แต่เมื่อเลข 3 ไปอยู่ที่หลักหน่วย ก็จะมีค่าเปลี่ยนเท่ากับ 3 ค่ะ จากนั้นให้คุณครูตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนแต่ละคน โดยการทำแบบฝึกลงในใบงานตามตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจดีแล้วคุณครูอาจสอนเสริมเรื่องหลักเลขและค่าประจำหลักกับการบวกและลบให้นักเรียนได้ตามวิธีนี้ค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยการแสดงการบวกตัวเลขที่ผิดก่อน โดยอธิบายว่านักเรียนมักตั้งหลักเลขไม่ถูกต้อง จึงทำให้บวกเลขผิดตามตัวอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้ใช้บัตรภาพหลอดกาแฟเพื่อแสดงให้นักเรียนเห็นว่า ผลบวกที่ผิดเป็นเพราะจำนวน 1 มัดเป็นหลัก 10 และจำนวน 1 หลอดเป็นหลักหน่วย ไม่สามารถรวมกันเป็น 2 ได้ จากนั้นให้ขยับบัตรภาพหลอดกาแฟให้ตรงหลักกัน พร้อมอธิบายว่าเมื่อเราตั้งหลักตรงกันก็จะสามารถรวมจำนวนในหลักเดียวกันได้ เสร็จแล้วจึงเปรียบเทียบกับการบวกตัวเลขที่ตั้งตรงหลัก และอธิบายว่าตัวเลข 1 ในหลัก 10 ทั้ง 2 เมื่อบวกกันก็จะได้เลข 2 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 20 ส่วนตัวเลข 1 ในหลักหน่วย เมื่อบวกกันก็จะได้เลข 2 ที่มีค่าเท่ากับ 2 ดังนี้ค่ะ และเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น เราจะยกตัวอย่างการบวกที่นักเรียนมักทำผิด เช่นตัวอย่างนี้ค่ะ จากนั้นให้เสริมความเข้าใจนักเรียนเพิ่ม โดยสอนการกระจายตัวเลขดังนี้ค่ะ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองหัดกระจายจำนวนเลขกันดูโดยอาศัยวิธีการกระจายตัวเลขตามหลักเลขนะครับ คุณครูจะมีโจทย์มาให้โจทย์ข้อแรกคุณครูจะทำให้นักเรียนดูก่อนเป็นตัวอย่างนะครับ จำนวน32นักเรียนคนไหนที่จะนำจำนวน32ใส่ในแท่นหลักเลขให้คุณครูได้บ้างครับ หลักละกี่ลูกครับ
หลักสิบมี3ลูกหลักหน่วยมี2ลูกครับ
ดีมากครับออกมาใส่เลยครับ เก่งมากครับเพื่อนๆตบมือให้กับเพื่อนของเราด้วย เอาล่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับมาดูที่หลัก10นะครับมีอยู่ทั้งหมด3ลูกซึ่งมีค่าเท่ากับ30นะครับก็เขียนแทนได้ด้วย อันนี้นะครับ ส่วนที่หลักหน่วยมีอยู่2ลูกเราก็แทนได้ด้วย จำนวนนี้นะครับ แล้วเราจะต้องนำ2จำนวนนี้มาทำอะไรกันครับ นั้นคุณครูก็ใส่เครื่องหมาย บวกไปอย่างนี้นะครับ เอาละครับทีนี้เนี่ยเราก็ได้คำตอบของการกระจายจำนวน 32 แล้วนะครับนักเรียน เอาล่ะทีนี้ทุกคนจดลงไปในสมุดงานนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำโจทย์ข้อต่อไปกันครับ
หลักเลขและค่าประจำหลักถือเป็นพื้นฐานความรู้ที่สำคัญสำหรับการเรียนเรื่องการบวกและลบในบทต่อๆไปค่ะ ดังนั้นคุณครูจึงต้องให้ความใส่ใจกับนักเรียนทุกคน โดยอาจจะใช้วิธีการเรียกนักเรียนที่ไม่เข้าใจออกมาสร้างจำนวนโดยการใส่ลูกคิด หรือแสดงการบวกและการรวมหน้าชั้นเรียน เพื่อคุณครูจะแน่ใจได้ว่านักเรียนทุกคนสามารถเข้าใจได้อย่างถูกต้องค่ะ และสำหรับการสอนหลักร้อยและหลักพัน คุณครูสามารถประยุกต์และออกแบบการสอนตามแนวทางของตัวอย่างการสอนนี้ โดยใช้หลักเลขมาช่วยอธิบายให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ และอย่าลืมนะคะ คณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ สวัสดีค่ะ